ชาวลัคนาราศีกุมภ์ ดาวพระอาทิตย์โคจรควงคู่กับดาวพฤหัสบดี ซึ่งเป็นดาวคู่มิตรใหญ่ ตั้งแต่วันที่ 15 มีนาคมได้ตำแหน่งอุจจาวิราชในดาวพระอาทิตย์นะโคจรร่วมกับดาวพฤหัสที่เป็นเกษตราธิบดีให้คุณกันรุนแรงเมื่อลูกศิษย์อาจารย์เจอกัน ในจุดกระดุมพระ ก่อเกิดสิ่งที่ดีทางการเงินจะโอกาสจะมีช่องทางเห็นโอกาสในการได้เงิน นะครับช่วงนี้เนี่ย เหมาะพัฒนาทักษะนะจักรวาลเลี้ยงร้อยเรียงตัวร้อยเรียงกันมาแล้วนะครับเหมาะพัฒนาทักษะในการสร้างทรัพย์ก่อทรัพย์ทุกประเภททุกรูปแบบไม่ทางตรงก็ทางอ้อมคุณจะได้องค์ความรู้ที่ดีได้ข้อมูลที่ดีได้วิชาการที่ดีที่จะมาพัฒนาเงิน พัฒนาช่องทางพัฒนาโอกาสในการสร้างทรัพย์ก่อทรัพย์ จะต้องบอกว่า ในดวงชะตาเนี่ยดาวการเงินกับดาวพฤหัสบดีเนี่ย นะครับ ดาวการพฤหัสบดีคือดาวเงินกับดาวอาทิตย์เดี๋ยวร่วมกันในเรือนการเงินเนี่ย นะครับค้าขายจะมากขึ้นบางท่านมีตัวช่วยเรื่องเงินมีคนมาช่วยให้ได้เงินมีลูกค้าแนะนำต่อนะครับมีคนบอกต่อให้รู้จักมาซื้อของอะไรลักษณะเนี้ยนะครับหรือ ขายได้มากขึ้นนะครับก็จะมีสิ่งที่ดี ที่จะก่อทรัพย์ก่อเงินสำหรับพนักงานประจำเนี่ยในช่วงนี้เนี่ยนะครับจะมีโอกาสในการมีโชคลาภได้นะก็ได้นะครับเพราะว่าเงินจะมีโอกาสที่ดีนะครับแน่นอนนะครับมีโอกาสต่างๆทางการเงินเข้ามาในภายใน1เดือนนี้บางคนมีคนมาช่วยเหลือเรื่องเงินนะมีคนมาช่วยให้ได้เงินบางคนได้เงินจากสถาบันทางการเงินเหมาะไกล่เกลี่ยเจรจาทางการเงิน บางท่านได้เงินจากต่างเพศได้เงินจากเพศตรงข้ามมีต่างเพศเข้ามาเกี่ยวพันกับเรื่องเงิน มีเพศตรงข้ามเข้ามาเกี่ยวพันกับเรื่องเงินมีแนวทางอุดมการณ์ในการก่อทรัพย์ก่อเงินกับต่างเพศก็ได้มีคนมาปรึกษาทางการเงินนะครับก็เกิดขึ้นได้หรือรวมไปถึงคุณได้รับคำปรึกษาได้รับความรู้ทางการเงินบางอย่างเกิดขึ้นได้คุณจะจัดการทางการเงินได้ดี ดาวพระอาทิตย์ร่วมกับดาวพฤหัสนี้นะครับ ท่านเกิดโชคทางการเงินได้เลยนะในช่วง ตั้งแต่15มีนาคมไป1เดือน รอเงินอะไรต่างๆเนี่ยจะได้เข้ามานะครับ อิทธิพลของดวงดาวเนี่ยยังส่งคุณให้ดวงชะตาเกิดช่องทางรายได้พิเศษหรือมีเงินพิเศษนะครับมีเงินพิเศษเข้ามานะครับ มีเงินพิเศษบางอย่างเข้ามาสู่ดวงชะตานะครับนะเกิดขึ้นเช่นได้ ค่าแรงจูงใจเพิ่มอะไรลักษณะนี้ได้เงินเดือนเพิ่มหรือว่ามีเงินบางอย่างเข้ามาเพิ่มขึ้นนะครับจากธนาคารเกิดขึ้นได้นะครับได้ดอกเบี้ยก็ได้นะครับเกิดขึ้นกับดวงชะตา ในดวงดาวเนี่ยนะครับดาวพฤหัสบดีเนี่ยนะครับโคจรนำหน้าตรงนี้เนี่ยนะครับต้อง มีโอกาสได้พบครูอาจารย์ได้พบผู้รู้ได้ข้อมูลเด็ดนะครับ ดาวพระเสาร์เนี่ยคือในช่วงที่ดาวพฤหัสโคจรควงคู่กับดาวอาทิตย์เนี่ยดาวพระเสาร์ทับดวงแล้วก็ดาวอาทิตย์มาร่วมกับดาวพฤหัสบดีดาวอาทิตย์เป็นดาวเจ้าเรือนปัตตนิ ปัตตนิแปลว่าคู่ครองคู่ค้าคู่ขายคู่ส่วนคู่สัญญา จะนำลาภผลนำผลประโยชน์มาให้บางท่านได้ลาภจากต่างเพศ ซึ่งอาจจะไม่ใช่คู่ครองนะได้ลาภจากต่างเพศได้ลาภจากหุ้นส่วนได้ลาภจากคู่ค้า ได้คู่ขายใหม่หรือว่ามีโอกาสที่จะ มีการแบ่งส่วนทางการเงินมีการปันส่วนแบ่งส่วนทางการเงินเพื่อจัดการทางการเงินจัดการระบบเงินนะครับก็เกิดขึ้นได้ นะครับดวงชะตาเนี่ยจะแปลอย่างหนึ่งว่านะครับในช่วงนี้คุณจะได้เงิน มันจะแปลว่าจะมีการลงทุนก็ได้คุณจะมีแนวทางในการใช้เงินไปกับการลงทุนหรือคุณจะมีการลงทุนนะครับหรือคุณจะได้ใช้เงินเพื่อจุนเจือกับไปกับคนอ่อนกว่าหรือบุตรบริวารลูกน้องหรือคนเด็กกว่าหรือลูกหลานนะครับหรือจะแปลอีกหนึ่งว่าคุณจะมีเหตุการณ์เสียเงินไปกับสุขภาพของตัวเราหรือคนใกล้ตัว นะครับหรือว่าจะแปลว่าคุณจะมีรายจ่ายการเดินทางไกลจะแปลว่าคุณจะมีโอกาสได้เงินเก่าหรือเงินมรดกหรือจะแปลว่าคุณจะได้เงินท่านใดที่มีรายได้จากต่างประเทศจะเป็นไปในทางที่ดี จะมีโอกาสที่จะมีรายจ่ายค่อนข้างเยอะนะ การบางคนที่เสียเงินไปกับสุขภาพการเดินทาง นะครับนะก็เกิดขึ้นได้ในดวงชะตานะครับ นะเป็นอิทธิพลของดาวพุธเนี่ยนะครับ ที่อยู่ใน จะย้ายด้วยนะในวันที่30ดาวพุธจะย้ายร่วมกับดาวพระราหูในวันที่30มีนาคมไปนะหลังจากนี้เนี่ยรายจ่ายจะเยอะนะ หรือรวมไปถึงอย่างหนึ่งว่าจะมีปากเสียงกับบุตรบริวารกับเด็กกับคนอ่อนกว่ากับญาติกับเพื่อนฝูงกับเพื่อนร่วมงานด้วย จะมีการโต้แย้งทางอารมณ์หรือใช้ฝีปากต้องโต้เถียงกันหรือมีการใส่อารมณ์หรือมีปากเสียงกับคนอื่นได้ง่ายต้องระวังสัตว์ขีดข่วน นะครับบางท่านจะต้องเอาใจไปผูกพันกับบุตรบริวารท่านใดมีลูกอาจจะ กล้าต่อปากต่อคำได้ในช่วงจังหวะที่ดาวพุธโคจรลักษณะนี้นะครับหรือมีบริวารบริหารบริวารต้องใช้พระคุณให้มากอย่าใช้พระเดชไม่เช่นนั้นจะมีปัญหากันท่านจะได้เดินทางไกลด้วยดาว พระเสาร์โคจรทับดวงชะตาไป2 ปีกว่า เป็นดาวได้องค์เกณฑ์ มีโอกาสมีงานมากขึ้นมีงานทำเพิ่มมีเรื่องให้แบกรับปัญหามากขึ้นความเหนื่อยจะเกิดขึ้นกับชีวิตบางท่านต้องระวังโรคกระดูกข้อต่อลำไส้ภูมิแพ้ผิวหนังโรคเครียดหรือโรคกรรมเก่าจะเกิดขึ้นได้บ้างดาวเสาร์โคจรได้เกณฑ์ดีต่อดวงชะตานะครับมันแปลอย่างหนึ่งว่าคือถ้าทายในแง่ดีเนี่ย จะมีโอกาสวาสนาดั่งเท้าพญา สามารถเจริญได้มีความก้าวหน้าขึ้นนะครับมีภาระรับผิดชอบมากขึ้นสูงขึ้น แต่สิ่งที่ต้องระวังคือโรคเครียดเรื่องปัญหาบางอย่าง มันแก้ไม่ขาด หรือปัญหาบางอย่างมันมารุมเร้าในใจนะครับเหมือนไฟสุมขอนมีเรื่องให้ไฟสุมขอนเกิดขึ้นในจิตในใจในอารมณ์เกิดขึ้นได้ นะครับนะแล้วก็ในดวงชะตาเนี่ยมันจะเหนื่อยขึ้นนะครับแต่ว่ายังมีคนมาสนับสนุนหรือพร้อมจะสนับสนุนช่วยเหลือคุณ ในเดือนนี้เนี่ยตั้งแต่วันที่15ไปดาวอังคารยังโคจรอยู่ในมุม ที่เป็นลักษณะของพินทุบาท อาจจะแปลว่างานจะผิดพลาดมีเรื่องเหนื่อยใจเรื่องงานนะครับหรือว่าจะมีกิจกรรมทำเพิ่มมีโปรเจกต์ใหม่ มีงานทำเพิ่มนะครับมีไอเดียใหม่ๆในการพัฒนางานบางท่านมีการลงทุนมีกิจกรรมเกี่ยวกับการลงทุนมีกิจกรรมเกี่ยวกับบุตรหลานบริวารมีกิจกรรมใหม่ๆเกิดขึ้นมีการริเริ่มอะไรใหม่ๆเกิดขึ้นกับดวงชะตาช่วงนี้ขอพรจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์มีโอกาสได้เงินนะครับมีโอกาสได้เงินสูง บางท่านมีโปรเจกต์ใหม่มีการปรับปรุงงานอย่างนี้ก็ได้นะครับ แล้วก็ดาวพระศุกร์เนี่ยโคจรร่วมกับดาวพระราหูนะครับบางท่านจะมีการจัดการเกี่ยวกับบ้านรถหลักทรัพย์ยวดยานพาหนะมีการติดต่อมาของญาติพี่น้องนะครับทางไกลก็ได้นะครับหรือเพื่อนทางไกลเพื่อนสมัยเรียนหรือว่าจะมีการติดต่อกับบุตรบริวารมากขึ้นด้วยนะครับ ดาวมฤตยูโคจรอยู่ในเรือนพันธุไป7ปีจะมีเรื่องวุ่นวายเกี่ยวกับบุตรบริวารนะไม่ใช่บุตรเกี่ยวกับญาติพี่น้องเกี่ยวกับหลักทรัพย์สินทรัพย์ อสังหาริมทรัพย์ จะเกิดขึ้นได้ในดวงชะตา นะอันนี้ก็ต้องระวังและรอบคอบในกิจกรรมในการดำเนินไปแห่งชีวิต นะครับบางท่านจะมีการย้ายที่อยู่ครั้งใหญ่ จะมีเรื่องให้เสียทรัพย์เสียหลักทรัพย์ได้หรือบางท่านที่รอการโอนหลักทรัพย์ออกไปเนี่ยก็จะมีโอกาสสำเร็จนะครับ นะก็ดาวมฤตยูยังเล็งไปในเรือนการงานนะครับงานใหม่ๆการปรับปรุงงานการพัฒนางานการพัฒนาทักษะใหม่ๆทางการงานจะเกิดขึ้นบางท่านเปลี่ยนงานครั้งใหญ่ เกิดขึ้นกับดวงชะตา ต้องระวังการถูกโกงเงินการถูกหลอกลวงอยู่นะคือต้องบอกว่าดาวพระเสาร์เนี่ยมันกดทับดวงชะตาอยู่ต้องระวังหุ้นส่วนแตกแยกมีปัญหา นะครับเกิดขึ้นได้บ้าง แต่ต้องบอกว่า ช่วงนี้คุณจะเนื้อหอมมีเสน่ห์นิยมดึงดูดเพศตรงข้ามนะบางท่านจะได้เข้าไปเกี่ยวพันกับศาสนาได้ติดต่อญาติผู้ใหญ่ผู้ชายก็ได้ได้ติดต่อผู้ใหญ่ผู้ชายนะครับบางท่านจะมี ได้การศึกษาได้การเรียนรู้บางท่านจะไป ได้ไปทำบุญนะหรือว่าจะเป็นช่วงที่ดวงชะตาที่คุณจะได้ เจอแฟนเก่านะครับหรือมีข่าวๆคนเก่าๆก็เข้ามาก็ได้นะครับแต่ก็เกิดขึ้นกับชะตา ในดวงชะตาของชาวลัคนาราศีกุมเนี่ยสำหรับท่านใดที่อยากจะเปลี่ยนแปลงดวงชะตาอยากจะเปลี่ยนแปลงชีวิตมีอยู่3ศาสตร์นะ จริงๆอ่ะเอามาแนะนำและแบ่งปันนะครับ นะเป็นการ แลกก็คือว่าเอาง่ายๆคือว่า3ศาสตร์เนี้ย มันเป็นศาสตร์ที่ผมใช้จริงกับชีวิตแล้วมัน มีความสำเร็จอ่ะนะครับแล้วก็แบ่งต่อให้คนใกล้ตัวก็เกิดเรื่องดีๆนะครับ3ศาสตร์นี้จะสามารถเปลี่ยนแปลงดวงชะตาคุณได้หากคุณใช้ทั้ง3ศาสตร์เนี่ยนะครับ แล้วก็ ศาสตร์แรกคือจิตศาสตร์ศาสตร์ที่2คือพุทธศาสตร์ศาสตร์ที่3คือโหราศาสตร์ ต้องบอกว่าจิตศาสตร์เนี่ยคุณจะต้องเอาไปทำเอาข้อมูลลับข้อมูลเด็ดนะครับที่ผมใช้จริงกับชีวิตแล้วก็คือเป็นข้อมูลที่ผมได้ตอนกรรมฐานเมื่อหลายปีก่อนซึ่งมันไม่ใช่การกำทำกรรมฐานไม่ใช่กรรมฐานไม่ใช่ภาวนาไม่ใช่อ้อนวอนสิ่งศักดิ์สิทธิ์แต่มันได้ตอนกรรมฐานเพราะว่า มันเห็นวงจรการเกิดจิต คือการทำกรรมฐานมันเป็นการ สร้างอารมณ์อุเบกขาคือการปล่อยวาง คือไม่ยึดติดกับตัวนั้นตัวนี้ ถ้าคุณต้องการนิพพานให้คุณทำเลยนะครับหรือคุณจะออกบวชตลอดชีวิตให้คุณไปทำกรรมฐานเลยนะ แต่ถ้าคุณไม่คิดที่จะออกบวชตลอดชีวิตถ้าดวงชะตาคุณไม่ดีอยู่เนี่ยยิ่งคุณไปทำกรรมฐานนะ คุณจะไม่สร้างไม่ก่อระบบจิตคุณจะไม่ยึดไม่สร้างไม่ก่อฉะนั้นแล้วเนี่ยผมมีแนวทางนะครับให้กับคุณในคอร์สออนไลน์ที่ชื่อว่าสั่งจิตเป็นเห็นหลายล้านเป็นวิธีการลับวิธีการเด็ดที่ผมศึกษาจากศาสตร์เป็นศาสตร์พระฤาษีเลยนะโบราณ นะครับแล้วก็ทันสมัยตลอดเวลาแล้วก็ ผมใช้กลั่นกรองออกมาแล้วเป็นวิธีการเลยไม่ใช่ทฤษฎีใครก็ทำได้แต่ว่า ขอให้ทำจริงจัง นะครับดีกว่าไม่ทำเลย ถ้าไม่ทำคุณก็จะเป็นตามระบบจิตเดิมคือระบบจิตกับระบบจักรวาลเนี่ยคือตัวเดียวกันนะ ระบบจิตเป็นระบบธรรมชาติเชิงธรรมารมณ์ซึ่งคนไม่ค่อยสนใจ นะครับมองไม่เห็น จับต้องไม่ได้แต่รู้ได้ว่ามี คนชอบเห็นเป็นวัตถุเป็นเนี่ยเป็นวัตถุเป็นอะไรอย่างเงี้ยนะครับนะฉะนั้นแล้วเนี่ยระบบจิตเนี่ยทำงานตลอดเวลาเกิดไวเร็วกว่าแสงถ้าคุณรู้วิธีการ สั่งจิตนะเป็นความลับนะความลับสั่งจิตเป็นเห็นหลายล้านในคอร์สออนไลน์นะครับมีค่าเรียนนะสำหรับคนเอาจริงนะครับ ที่อยาก ลงทุนให้กับชีวิตนะครับนะก็ เป็นคอร์สที่ประมาณสัก8ชั่วโมง9ชั่วโมงซึ่งผมทำไว้เรียบร้อยแล้วมีหลายร้อยท่านแล้วเข้าไปนะเป็นร้อยท่านแล้วเข้าไปเรียน นะครับแล้วก็ท่านใดที่อยากไปเปลี่ยนแปลงตัวเองเนี่ยแนะนำเลยคอร์สนี้ลิงก์ไลน์แอดด้านล่างหรือหน้าช่อง TikTok อยู่ที่คุณนะครับ นะถ้าคุณทำจริงจังเนี่ยมันจะเบี่ยงเบนแน่นอนดีกว่าไม่ทำนะครับ อย่างผมเนี่ยจนมีหลายล้านนะผมทำจนมีหลายล้านจนเห็นแนวทางจากจิตจนมี8อาชีพนะครับจากติดลบแต่ก่อนเป็นวิศวกรเป็นข้าราชการครูชีวิตติดลบมี2ปริญญาชีวิตติดลบนะครับแต่พอ รู้วิธีเบี่ยงเบนความลับ นะครับในการสร้างจิตเนี่ยนะครับแต่จนผมเนี่ยจะมีจนผมมีหลายล้านนะครับเสียภาษีไม่ต่ำกว่า7หลักต่อปีนะครับต้องพูดแบบนั้นเลยจริงๆดวงผมมันไม่รวยผมรู้ไง นะครับคือดวงคนมันจะรวยมันก็รวยวันหนึ่งนะแต่ว่าถ้าดวงคนไม่รวยทำยังไงมันก็รวยยากนะครับแต่ถ้ารู้วิธีการนี้เนี่ยนะครับคุณจะมีการเบี่ยงเบนที่ดีขึ้นดีกว่าไม่ทำอะไรเลยนะครับในลิงก์ไลน์แอดด้านล่างนะท่านใดสนใจหรือหน้าช่อง TikTok ติดต่อไปที่แอดมินได้เลยนะครับแล้วเขาจะบอกวิธีลงทะเบียนนะครับมีค่าเรียนนะครับนะก็ต่อมาเนี่ย จะเป็นลักษณะของ ศาสตร์ต่อมาคือพุทธศาสตร์กับโหราศาสตร์เป็นศาสตร์ว่าด้วยการเปลี่ยนแปลงวงจรไม่ใช่เป็นศาสตร์เป็นพุทธศาสตร์และโหราศาสตร์เป็นเครื่องรางนะครับเป็นเครื่องรางชื่อว่ายันนวคุณมหายันโบราณซึ่งมีความพิเศษก็คือเป็นยันที่ใช้ตำแหน่งกลไกจักรวาลคือใช้ตำแหน่งดวงดาวในท้องฟ้านะครับ ในการ มาสร้างวัตถุหนึ่งที่มีพลังงานนะครับ เป็นวัตถุมงคลส่วนตัว คือยันนวคุณมหายันโบราณโดยใช้ทั้งพุทธศาสตร์ ก็คืออักขระยันเกี่ยวโยงกับศาสนามาเขียนล้อมรอบ ในช่วงตำแหน่งดวงดาวเพื่อรับกลไกจักรวาลและน้อมนำอำนาจจักรวาลเข้ามาดูแลปกปักรักษาดวงชะตามีประสบการณ์เพียบนะครับหลายท่านก็มีประสบการณ์เพียบนะอย่างผมเนี่ยผมทำให้ตัวเองมาก่อนนะถึงจะมาแบ่งปันนะครับแต่อันนี้ตัวอย่างเฉยๆนะมีเยอะอยู่แต่ว่า เปิดเผยได้เท่าที่เปิดเผยนะเขาส่งมาเลขบัญชีมาให้ดู3ล้านเนี่ย นะครับบูชายันนวคุณได้รับเงินเสน่หาจากคุณแม่บุญธรรมมา2ครั้ง4ล้านถูกหวย3งวดขอบพระคุณอาจารย์ชัยเสริฐที่ชี้สางสว่างให้ปาฏิหาริย์มากๆยืนยันว่ายันนวคุณให้คุณจริงๆอันนี้มันเป็นยันโบราณ นะครับเป็นยันที่เขียนขึ้นจากวันเดือนปีเกิดของคุณโดยตรงเป็นยันเฉพาะบุคคลท่านใดอยากได้ก็ต้องจองหน่อยนะครับนะก็ติดทางแอดมินไปเลยนะครับนะแล้วก็ผมแนะนำจิตศาสตร์มากกว่านะครับเพราะเป็นศาสตร์ว่าด้วยการเปลี่ยนแปลงวงจรจิตเป็นศาสตร์โบราณนะครับที่ไม่ใช่กรรมฐานไม่ใช่ภาวนาไม่ใช่สวดมนต์ไม่ใช่อ้อนวอนสิ่งศักดิ์สิทธิ์แต่มีวิธีการง่ายๆที่ไม่ใช่ทฤษฎีแล้วที่คุณทำตาม นะครับ ก็จะมั่งคั่งขึ้นนะครับวันนี้สวัสดีครับ